บ้านเรา ขอพระมารดารับเป็น นางพญาโปรดคุ้มครอง
อาเมน สันติสุขจงอยู่กับสถานที่นี้และกับทุกคนที่อาศัยในสถานที่นี้ด้วย พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสิกับท่านด้วย
ให้เราภาวนาข้าแต่พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์โปรดทรงฟังข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอทรงใช้ทูตสวรรค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ มาพิทักษ์คุ้มครองและประจำอยู่เพื่อปกป้องทุกคนที่อาศัยในบ้านนี้ด้วย ทั้งนี้ ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและของราชเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสิกับท่านด้วย
โปรดอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จเข้าเมืองเยริโคและกำลังจะเสด็จผ่านเมืองนั้น ชายคนหนึ่งชื่อซักเคียสเป็นหัวหน้าคนเก็บภาษีและเป็นคนมั่งมี เขาพยายามมองดูว่าใครคือพระเยซูเจ้า แต่ก็มองไม่เห็นเพราะมีคนมากมาย และเพราะเขาเป็นคนร่างเตี้ย เขาจึงวิ่งนำหน้าไปปีนขึ้นต้นมะเดื่อเทศเพื่อให้เห็นพระเยซูเจ้าเพราะพระองค์กำลังเสด็จผ่านทางนั้น เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงที่นั่นทรงเงยพระพักตร์ขึ้นทอดพระเนตรตรัสกับเขาว่า ซักเคียสรีบลงมาเถิดเพราะเราจะไปพักที่บ้านท่านวันนี้ เขารีบลงมาและต้อนรับพระองค์ด้วยความยินดี ทุกคนที่เห็นต่างบ่นว่าเขาไปพักที่บ้านคนบาป ซักเคียสยืนขึ้นทูลพระเยซูเจ้าว่าพระเจ้าข้าข้าพเจ้าจะยกทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งให้แก่คนจน และถ้าข้าพเจ้าโกงสิ่งใดของใครมา ข้าพเจ้าจะคืนให้เขาสี่เท่า พระเยซูเจ้าตรัสว่าวันนี้ความรอดพ้นมาสู่บ้านนี้แล้ว เพราะคนนี้เป็นบุตรของอับราฮัมด้วย บุตรแห่งมนุษย์มาเพื่อแสวงหาและช่วยคน บาปให้รอดพ้น พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณเจริญเทิน
ให้เราภาวนาวอนขอพระเจ้าเสด็จมาทรงอวยพรบ้านหลังนี้ ขอพระองค์ทรงเสกและประทานพรแก่บ้านนี้ ขอทรงปกป้องสมาชิกทุกคนให้ปลอดภัยทั้งฝ่ายกายและวิญญาณ เพื่อทุกคนที่อาศัยในบ้านหลังนี้จะได้รับพระพรจากสวรรค์และมีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอ ให้เราภาวนาโปรดสดับ
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อขอให้จิตชั่วถอยห่างจากบ้านหลังนี้ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อขอให้จิตใจของผู้อาศัยในบ้านหลังนี้พร้อมที่จะรับรู้ความต้องการของผู้อื่นให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อขอให้ทุกคนที่อาศัยในบ้านหลังนี้มีความรักใคร่ปรองดองกันอย่างแน่นแฟ้นให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อ เพื่อขอพระเจ้าอวยพรการงานของสมาชิกและให้งานของเขาเกิดผลดีอย่างอุดมสมบูรณ์ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสสั่งอัครสาวกว่าท่านเข้าไปบ้านใดก็จงวอนขอสันติสุขแก่บ้านนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายวอนขอพระองค์โปรดอวยพรที่อยู่อาศัยนี้ขอให้สมาชิกทุกคนได้รับพระพรและสันติสุขโปรดให้ทุกคนได้รับความรอดพ้นเหมือนที่บ้านของศักเคียสได้รับในวันที่พระองค์เสด็จมาเยี่ยมเขา ขอให้สมาชิกทำสิ่งที่สบพระทัยพระองค์โดยบำเพ็ญคุณธรรมต่างๆเพื่อสักวันหนึ่งพระองค์จะทรงต้อนรับเขาเข้าในพระอาณาจักรนิรันดรของพระองค์ด้วยเถิด
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสถานุภาพโปรดทรงเสกบ้านหลังนี้ ขอให้ทุกคนในบ้านมีสุขภาพดีเป็นคนบริสุทธิ์มีชัยชนะต่อบาปเป็นคนเข้มแข็งมีใจสุภาพอบอ้อมอารีมีความกตัญญูต่อพระองค์ ผู้ทรงเป็นบิดาของเขาต่อพระบุตรและต่อพระจิต ขอให้พระพรคงอยู่ในบ้านและอยู่กับทุกคนทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในนี้เป็นในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญและโปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิดอาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงพระธรรมิภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
เชิญกลับได้ที่มีจบแล้ว
อ่าคุณคุณยายเอ่ออวยพรบ้านหลังนี้หน่อยแม่พูดอะไรหน่อยไหม อวยอวยพรบ้านหลังนี้หน่อยให้อยู่เย็นเป็นสุข
ที่บ้านหลังนี้
อยู่เป็นเย็นเป็นสุข ลูกหลานร่ำรวย
ลูกหลานร่ำรวย
อยู่ที่นี่มอบเลย โอ้ ตัวตัวทาง
เพลงเพลงงวดนี้
นี่นี่เวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบสองนาที เออเลข เลขดีเลขดี
แล้วจะกินข้าวตรงไหนตรงนี้จะยกมาตรงตรงตรงนี้ไหม
ไปกินบ้านนู้นก็ได้ที่ประจำเนอะ
จะได้ไม่ต้อง
ไม่ เดี๋ยวเหลี่ยม เดี๋ยวผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยม
ไปเดี๋ยวไปทำ
คุณยายดีใจไหม
ไม่หวัดดีไม่แจก
มี มีมีลูกหลานอยู่ใกล้ๆแล้วเนอะมีบ้านหลังใหม่ใช่ไหม เออคุณยายอายุเก้าสิบเก้าปีจะครบร้อยปีแล้วปีนี้
เดี๋ยวไปเอาในบ้าน เดี๋ยวไปเอาในบ้าน
คุณยายจิ้มลิ้มบุญรัตติวงศ์นะครับ
ถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปที่ที่พูด
ถ่ายรูปตรงนี้กันไหม
อ่าถ่ายรูปข้างข้างข้างหน้าอ่ะพอพอนั่งบัญชาการสักรูปหนึ่ง อ่ะทุกคนเลยทุกคนเลย ทุกคนเลยทุกคนเลย เออเจ๊เอ๋น้องเทียร่า อ้าว อ่ะเด็กๆคุกเข่า อ่า
ครบยัง
อ่าเอฟไปเอฟไปเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้อ่ะสาลี่ไป ไม่เป็นไรหรอก อ่ามาเลยมาเลย
ถ่ายนี่ก่อน
ทุกทุกคนเลยอ่ะเชิญเชิญ
ถ่ายนี่ก่อนถ่ายนี่ก่อน
บ้านเรา ขอพระมารดารับเป็น นางพญาโปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็น นางพญาเจ้าให้เรา ภาวนา โปรดปราณีมีเมตตา บ้านเรา บ้านเรา วันทาดาราสกาวพราวพรางส่องทางนภา ประสบองค์พระมารดา ก็เท่าประสบพระองค์ บ้านเรา ขอพระมารดารับเป็น นางพญา โปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็น นางพญาเจ้าให้เรา ภาวนา โปรดปราณีมีเมตตา บ้านเรา บ้านเรา บาปเป็นเครื่องพันธนา มารดาโปรดช่วยทำลายโปรดสอดส่องพระแสงฉายด้วยใจ ลูกมืดมัวเมา บ้านเรา ขอพระมารดารับเป็น นางพญาโปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็น นางพญาเจ้าให้เรา ภาวนาโปรดปราณีมีเมตตา บ้านเรา บ้านเรา ลูกฝากคำภาวนา มารดาโปรดช่วยนำไป มอบแด่องค์พระทรงชัยด้วยใจ รักสุดประมาณ บ้านเรา ขอพระมารดารับเป็น นางพญาโปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็นนางพญาเจ้าให้เรา ภาวนาโปรดปราณีมีเมตตา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเกื้อกูลและรักษาวิญญาของลูกจงดี ให้ห่างไร้ไกลราคี ดังที่แม่เคยการุณ บ้านเรา ขอพระมารดารับเป็น นางพญาโปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็นนางพญาเจ้าให้เรา ภาวนาโปรดปราณีมีเมตตา บ้านเรา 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 ขอพระมารดารับเป็น นางพญาโปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็น นางพญาเจ้าให้เรา ภาวนาโปรดปราณีมีเมตตา บ้านเรา บ้านเรา วันทาดาราสกาวพราวพรางส่องทางนภา ประสบองค์พระมารดา ก็เท่าประสบพระองค์ บ้านเรา ขอพระมารดารับเป็น นางพญาโปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็น นางพญาเจ้าให้เรา ภาวนาโปรดปราณีมีเมตตา บ้านเรา บ้านเรา บาปเป็นเครื่องพันธนา มารดาโปรดช่วยทำลายโปรดสอดส่องพระแสงฉายด้วยใจ ลูกมืดมัวเมา บ้านเรา ขอพระมารดารับเป็น นางพญาโปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็น นางพญาเจ้าให้เรา ภาวนาโปรดปราณีมีเมตตา บ้านเรา บ้านเรา ล ลูกฝากคำภาวนา มารดาโปรดช่วยนำไป มอบแด่องค์พระทรงชัยด้วยใจ รักสุดประมาณ บ้านเรา ขอพระมารดารับเป็น นางพญาโปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็นนางพญาเจ้าให้เรา ภาวนาโปรดปราณีมีเมตตา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเกื้อกูลและรักษาวิญญาของลูกจงดี ให้ห่างไร้ไกลราคี ดังที่แม่เคยการุณ บ้านเรา ขอพระมารดารับเป็น นางพญาโปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็นนางพญาเจ้าให้เรา ภาวนาโปรดปราณีมีเมตตา บ้านเรา บ้านเรา